ปีศาจตนหนึ่งที่ได้ถือกำเนิดมาพร้อมกับความโชคร้ายและพลังอำนาจที่ยิ่งใหญ่ ทุกคน ข้าขอโทษนะ 6 ชั่วโมงต่อมา เฮ้ย หิวชะมัด ข้าเริ่มไม่อยากเดินแล้ว หา นั่นมันอะไรน่ะ เสาหินงั้นเหรอ อึ๊บ ฮึบ อึ๊บ ข้าเดินไม่ไหวแล้ว เหนื่อยจนหมดแรง
ฟังแม่ไว้นะ ไวลิส
ครับผม ท่านแม่ ผมจะตั้งใจฟังครับ
จงปกป้องและดูแลคนสำคัญที่ช่วยชีวิตลูกไว้ เข้าใจไหม
ที่นี่ที่ไหนกัน เจ็บ ร่างกายข้าแทบจะขยับไม่ไหวแล้ว แล้วข้าต้องไปยังไงต่อ ไม่สนแล้ว ข้าต้องเดินต่อเพื่อความฝัน
ไอ้หนุ่ม พอมีสัก200มั้ย
ฮะ อะไรนั่นน่ะ เฮ้ย แย่ของจริง ทำไมต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยนะ
แกน่ะมาทำอะไรในถิ่นของพวกฉันงั้นหรอ
ใช่ใช่
ใช่ใช่
หรืออยากลองดีฮะ
ข้าไม่ หลังจากนั้นตัวไวริสก็ได้รู้ว่าตัวเองมีพลังมหาศาลยิ่งใหญ่ แต่กลับควบคุมมันไม่ได้ แถมตอนนี้สติก็ยังไม่อยู่กับตัว พลังของเขาก็เริ่มใกล้จะหมดลง และก็จะตายในที่สุด
นั่นมัน นายน่ะมากับฉันสิ
ข้าคงจะตายในที่โสโครกแบบนี้เนี่ยนะ ในท้ายที่สุดไวริสก็รอดพ้นจากความตาย พร้อมกับได้เข้าโรงเรียนแห่งหนึ่ง แต่ยังไงบาดแผลที่อยู่ในใจของเขาก็ยังเคียดแค้น พวกมนุษย์ก็เป็นเพียงแค่เศษขยะเท่านั้น นามของข้าปีศาจแห่งจุดเริ่มต้น 1 ใน 3ของจอมมาร ไวริสเซชิโร่